สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับร้านมนพัดสอนมอเตอร์คอร์สนะครับหรือช่องวิบากรักสนุกวันนี้เราอยู่กับเจ้าวิบาก GPX เครื่องเวฟ 125 นะครับ เครื่อง Honda Wave 125 นะครับ คันนี้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับไม่ดังไม่ควัน รายละเอียดเครื่องนะครับ สปริงคลัตช์แต่ง 6 ตัวนะครับคลัตช์เป็นคลัตช์น้ำมันนะครับ คลัตช์เป็นคลัตช์น้ำมันนี่ แล้วก็ไอตัวเติมน้ำมันแต่งนะครับ น้ำมันเครื่องถ่ายใหม่แล้วนะครับ 20 W40 ปั๊มกระทุ้งหลังใช้งานได้ปกติครับสวยๆเลย ใช้งานได้ปกตินะ ล้อลื่นๆนี่ โอเคจานสวยนะครับใช้ได้ล้อเป็นล้อเหล็กนะครับ17 14หน้าหลังสเตอร์หลังเป็นเบอร์45นะครับโซ่ใหม่นะครับสเตอร์หลังฟันเต็มนะครับ ฟันเต็ม โซ่หลังเป็น428โซ่ใหม่นะครับโซ่สเตอร์หน้าเป็นเบอร์14นะครับเบิกใหม่เหมือนกันยิงจะมีตัวครอบสเตอร์นะครับอันนี้โชว์ว่าเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้รอยจระบี โอเคโช้คหลังเป็นโช้ค YS นะครับเบิกใหม่ของแท้นะครับ โช้คหลังใหม่แท้นุ่มนะครับนุ่มซับดีมากแบตเตอรี่ใหม่นะครับแบตเตอรี่เบิกใหม่เหมือนกัน แบตเตอรี่ใหม่ท่อเป็นท่อ Akrapovic งานเทียมนะครับสำเนา เสียงนุ่มๆเลยนะครับท่อ ผ้าเบรกหลังเต็มนะครับผ้าเบรกหลังเต็ม โอเค เบาะหุ้มมาใหม่นะครับทรงสวย เบาะหุ้มมาใหม่ทรงสวยมากเพิ่งหุ้มเลยเดินตะเข็บสีแดงนะครับฝาเป็นอลูมิเนียมเนาะ อันนี้สายคลัตช์น้ำมันนะ อันนี้ สวิตช์นะครับ เปิดปิดเครื่อง on นี่สตาร์ทได้ off นี่ดับนะครับ แล้วก็ ปลอกแฮนด์ใหม่นะครับ โปรทัปเปอร์สำเนา เนาะ อันนี้ก็นวมกันกระแทกนะครับ Honda เบิกใหม่เหมือนกัน แฮนด์เป็นแฮนด์น้ำเงินนะครับ เป็นแฮนด์อลูมิเนียมสวยๆเลย แผงคอเงาๆ โอเคประกับเป็นประกับแต่งนะครับ ครับทดรอบแต่ง ปั๊มหน้าใช้งานได้ปกตินะครับ ล้อหน้าลื่นๆโอเคแล้วก็ การ์ดแฮนด์นะครับการ์ดแฮนด์นี่ก็ของใหม่เหมือนกันนะครับสวยๆเลย โอเค อันนี้นะครับอันนี้เหมือนเจ้าของเก่าเขาจะใส่ไฟมานะครับ เป็นรูนิดหน่อยไม่มีปัญหากับการใช้งานนะครับ ชุดสีเป็นชุดสีพ่นมานะครับพ่นสีมา เดิมเป็นสีแดงนะครับอันนี้เขาพ่นสีข้ามมา โอเค ตามคลิปเลยสติกเกอร์ใหม่นะครับ คันนี้แกนโช้คสวยมากนะครับ ซีลน้ำมันเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ คู่หนึ่งเลย ซีลน้ำมันกับน้ำมันเปลี่ยนใหม่แล้ว โช้คสวยไม่มีตามดไม่มีอะไรเลยนะครับ แกนสวยมากโอเคสวยใส ยางหน้าเต็มนะครับยางดอกเต็มเลย ยางหน้าเต็ม ถ้าเบรกหน้าเต็มเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ปลั๊กหัวเทียนใหม่นะครับปลั๊กหัวเทียนใหม่คาบู พร้อมกรองอากาศเบิกใหม่นะครับเป็นคาบูแดดนะครับไล่นมหนูเรียบร้อย โอเค สีเครื่องก็ตามในคลิปนะครับ ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นิดนึงนิดหน่อยนะครับรถมือสอง แล้วก็ น่าจะหมดแล้วครับน็อตก็เป็นน็อตเลดไดไทเทเนียมนะครับ น็อตเลดได โอเค ฟังเสียงเครื่องกันครับ นะครับเดินมานิ่งๆเลย โอเคขอบคุณมากครับรถคันนี้เป็นรถของร้านมนพัดสอนมอเตอร์คอร์นะครับขอบคุณครับ